สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ดูช่างนี้ ช่างย้ายสวนผักแล้ว
ได้บ่นี่บ่นี่ ตัดหัวมันไหม
นี
มีเวียน่บ่เนาะอ่ะปิด
ช่างก็จะย้ายสวนผักค่อยไปแล้ว <laughs> เพราะต้องเกลี่ย
เออได้ละสนั้นก็โอเคนะ
พื้นที่ระดับแถวนี้นะคะ
หัวหัวหัว
เออสนั้นก็ได้สนั้นก็ได้
เยี่ยนง่าย หัวหัวเออ
เออติดทนมันไม่ได้ไปที่ตรงนี้
เนาะเนาะ
เอา มีเวียนบ่เนาะเอ้ย
<laughs> โอ้คันเอามาปล่อยก็คือย่างละได้อยู่อยู่เด้ ไม่ได้ปล่อย นั่นสังดินขี้ตมแต่เช้า
ให้มัน นี่สันวันดีได้
<laughs>
เออพวกนี้ น้ำพุทธ
คือบ่ละได้ย้ายอยู่แล้วมีเอาน้ำเซอ
ให้ดึง ตรง โคนวะ
นักเถอะเด้อมันขี้ตมเด้อ
เงินที่โชค
คิดว่า คิดว่าผู้เจ้าหากินมิเป็นแท้เอามาปุเว้นไปหากินมิทันเขา
สบายเลย
เออนั่นยาก
เออพ่อได้โละอยู่ใด
มา
เออ ยอดงามใหญ่ที่ให้ยอดกระชากแล้ว
เออ แต่ก่อนโอ้ยใบใหญ่ๆมาน้ำไม่ได้
ทิมแล้วมีตัวนั้นมาอีก มาว่างพี่นะตักมาใส่ มือเปื้อนเปื้อนมือแล้วบัด
เออพี่นี่นี่น้ำล้างนี่นี่ถังนี่
แล้วมันก็ยุบก็ได้แล้วโหกำลังก็
มันมันก็มันก็
ยุบมือ เพื่อนไปเลย
หมอนมือเนาะ
มันเน้นเนาะ มันมือ
มันโป้ ถ้าเราโอ้โห เป็นมาพาดเอาแบบเป็นเงามันเลยตัว
โอ้ยเยอะ
เออเอาเอาเอาเป็นเออเอาเป็นเงามัน
ล้างมือทีด้วยเด้อ
เราจะเอาใช่
อืม เออ อืม โอเคที่ผู้คนดาว
ทางไว้เออเออมันเล่นเอาไว้ใช่
เดี๋ยวเอาไปเว้นทางน้ำเอาเว้นทางน้ำเดียวเลย
เอามาพี่ก็ได้พี่ เออในการมัน
บ่ไปใส่ดอกดินมันก็มีอยู่
เออ โอ้ยไปแล้วยังเอาดินซุ่มนี้เซอ
คือใช่เขาคาดย้องปอกเปลวมันขึ้นมาเฉยเลยเดี๋ยวคาดมา เออ
คะแนนได้เงามันนะ
ต้องขอฟังไว้สักก่อนพอนอกก็ต้องใช้ตัวนี้น้ำอยู่เนี่ย
อืม
งูเนี่ยว่าหินไปแล้ว
เออ
เออ
อืม
เอาตัวนี้ไป แล้วไปปุ๊บ
<laughs>
ไปอยู่ นู้นนู้น
ย้ายค่ะ มหกรรมย้าย
โอ้
อ้าว
โอ้ยมันขึ้นอย่างนี้
<laughs> ใครอยู่ดอกขันคนไม่เจ็บนะ
นี่นี่ ของประเทศสเต็กเปาะ
อืม
เจ๊บี้อยู่ด้วย นี่ก็ได้
มันหึงแล้วถังอันนี้ก็แต่แม้ไม่มีหึงสแตะเพิ่ง
คิดมาได้นี่ก็
เอาไว้วันนี้นะใกล้ๆวันนี้มีมองไว้วันนี้
เอาเว้นนี่ละบัดแล้วยังหลาวขึ้นมานี่อยู่
เทียบขึ้นมาอีกอยู่ แต่ถ้าเอาสิ่งที่เป้าให้หลักก่อนนะจะใส่ตรงนี้ก่อน
เออ
มัน
พูดแค่นั้นเองยังเบา
อืม
ทำไว้กินวะ
โอ้โหพี่ กันกันเป็น ดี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 
โอ้โห
ขึ้นนี่มันก็ขึ้นเลย
พยายามคิดไปนะ คนเนื้อบาดเ
ลุก
โอเค มีน้อยให้มันจะขึ้นกลุ่มนะ ไป
ไปละก่อน
เออเว้นทันก็ละ
ได้ครับ หนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสี่
ช่างก็ย้ายผักนะคะ ย้ายผัก มาให้โอ้ดีมากๆเลย <laughs> แต่ก่อนมันก็อยู่ในอยู่ในท่อแบบนี้นะอยู่ในท่อแบบนี้แล้วก็เอาดินใส่ดินใส่แล้วก็เอาผักอันนี้มาปลูก ปลูกเพื่อที่จะหน้าตาย หากินไม่เก่งก็เลยกลัวไม่ทันเพื่อน ไปไปเก็บผักทีไรไม่ทันเขาสักทีก็เลยทำแบบนี้เอามาปลูกไว้ เอามาปลูกไว้เพื่อกินเพื่อเก็บไว้เพื่อ เอาไว้เก็บกิน หา หากินบ่หมานคือเขาเว้ย ไปเทื่อใดโลด มันเบิดก่อนน่ะแหม มันเบิดก่อนก็เลย เอ้า เฮ็ดจั่งซี้ เอามาปลูกไว้ซะ มันจั่งบ่อั่น อยากกินยามใดก็กินน่ะนะ อยากเก็บยามใดก็เก็บ นี่ไงเหมือนท่อนี้ เนี่ย เหมือนท่อนี้เลย อืม แต่ว่าที่ไม่เอาน้ำใส่เนี่ย ที่ไม่เอาน้ำใส่เนี่ย เพราะว่าเขาจะ เขาจะยกออกแล้วนะคะ แต่ว่าพอเท เทพื้น เทพื้นหน้าบ้านเสร็จแล้วก็จะเอามาเรียงไว้เหมือนเดิม ก็จะเอามาเรียงไว้เหมือนเดิม เพราะว่าเอาเก็บไว้กิน เก็บไว้กิน เหมือนเนี่ยไง นี่ผักหวาน เป็นคนที่หากินไม่ หากินบ่หมานหา หากินไม่เก่ง นี่ เห็นไหม ก็จะปลูกไว้ นี่ผักหวานเห็นไหมยอดผักหวาน นี่ก็มีใบยะนางด้วยนะ เนี่ย ก็จะปลูกไว้กิน มีต้นผักหวานประมาณ สามต้น สามต้น สี่ต้นเดี๋ยว ถ้า เอ่อ เกลี่ยพื้นที่เสร็จอะไรเสร็จยังไง เดี๋ยวจะหามาปลูกอีก นี่ เราซื้อ ซื้อเขาก็มันก็แพง ซื้อเขามันก็แพง เราก็ต้องปลูกกินอะไรมั่ง นี่มันกำลัง มันกำลังเริ่มแตกยอดนี่ เห็นไหม นี่ ต้นผักหวาน ค่อยก็ไม่ได้ซื้อต้นแพงนะ ต้นละยี่สิบบาท ต้นละยี่สิบบาท เอามา เอามาปลูกไว้ เอามาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย